คนเรานะครับพออายุประมาณสัก 25 ปีเป็นต้นไปนะครับผมกระบวนการการผลิตคอลลาเจนในร่างกายเนี่ยมันจะเริ่มถดถอยลงมันจะเริ่มลดลงนะครับผมคอลลาเจนมันก็จะเริ่มสูญเสียมากกว่าที่จะสร้างขึ้นเองได้นะครับผมเพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยที่เราจะต้องเติมคอลลาเจนเข้าร่างกายพวกเราตั้งแต่ตอนอายุยังน้อย อย่างตัวผมเนี่ยผมก็เป็นคนที่ ทานคอลลาเจนเป็นประจำมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับผม เพราะว่าคือร่างกายของคนเราเนี่ย ยิ่งพออายุเราเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งถดถอยมันก็ยิ่งแบบว่า เสื่อมลงเรื่อยๆนะครับผมจะเป็นผิวพรรณจะเป็นร่างกายจะเป็นสุขภาพหรืออะไรต่างๆ คือเคยสังเกตใน เด็กไหมครับผิวเขาจะแบบว่าเต่งตึงแล้วก็แบบว่าไม่มีรูขุมขนเลยครับแบบดูแบบอมน้ำมากเลยนั่นเป็นเพราะว่า กระบวนการการผลิตคอลลาเจนในร่างกายของพวกเขาเนี่ยคือมันดีกว่าคนที่อายุเยอะแล้วด้วยนะครับ เอาตรงๆขี้เกียจมานั่งแบบกินวิตามินหลายตัวแบบหลายตัวแบบว่าหลายเม็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกว่าเราลืมแน่นอน ซึ่งตอนที่ผมพัฒนาตัว Zenjulee Herbal Collagen เนี่ยผมก็ได้คิดไว้แล้วว่าให้มันรวมครบจบอยู่ในซองเดียวไปเลยดีกว่าแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่าความงาม ผมก็มีใส่สารสกัดยกตัวอย่างนะอย่างเช่นพวกวิตามินซีที่กินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็พวก rose hip พวก Q10 อะไรเงี้ยซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ แล้วก็พวกดูแลผิวฟื้นฟูผิวต่างๆ แล้วก็ยังเป็นตัวช่วยกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนได้ดีอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นทาน Zenjulee Herbal Collagen ซองนี้นะครับ ผิวเปล่งปลั่งมีออร่า แถมยังสุขภาพดีครบจบในซองเดียวด้วยครับ